เจ้าจะถ่ายอีกเหรอพ่อ
ใช่
ขี้เกียจนะ พ่อลงที่เดียวกันเลย
ไหน
นี่ตรงนี้
เมืองใหญ่ ตรงไหน เนี่ยเหรอ
F นั่นอะ
เนี่ยนะ
ตรงนั้นเป็นบอสนะพ่ออย่าลงตรงนั้นลงตรงนั้นอะแล้วค่อยมามาสู้กันทีหลังหลังจากฆ่าบอสได้
ตรงเนี้ยเหรอ มาเลย
ลงเลย จะถึงบอสนอ
จะฆ่าบอสก่อนเหรอ
เออเก็บของแล้วก็ฆ่าบอสก่อน เพราะบอสตายยากมากเลย
ไม่เคยฆ่าบอสสักที
พ่อคิดว่าหนูเคยไหมล่ะ
ไอเคยไหม
เคย
ไม่ตายเหรอ
ตาย
ตายแต่นาน
ตัวเองตาย
โอ้โห เอาลงบ้านข้างกันโอ้โห
<laughs> เอาอย่าฆ่ากันสิฆ่าบอสก่อน แล้วค่อยแยกทางแล้วก็ไปฆ่ากันทีหลัง
โอเค โอ้ปืนนิ่งดีว่ะ โอเคอยู่ปืนนี่เจ๋วอยู่
เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ เฮ้ย ขอลองยิงหน่อย อู้ เสียงสะใจมาก
เนาะ <laughs>
อุ๊ย อย่านะอย่า
ยิงประตูยิงประตู
หุ้ย
Reload
พ่อมาดูหนูสิ พ่อคิดว่าหนูตัวไหน
เอ้าเฮ้ย ไม่มีหลายตัว
<laughs> เป็น perk น่ะ
เหรอ
ทำให้คนสับสนด้วย
โอ้
เห็นไหมล่ะ
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
พ่อบอกว่า พ่อบอกว่า พ่อบอกว่า
เฮ้ย
พ่อคงจะบอกว่าทำไมไม่ใช้ตั้งแต่แรก
ยี่ห้า
ไปไปฆ่าบอสเถอะ
ไอ้นี่คล้ายปืนร้อยนัดเลย
พ่อมาฆ่าบอสเถอะ
สไน
ฆ่าบอสเถอะพ่อ
กำลังพัฒนาเป็นเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว
ไป ไป ไปฆ่าบอสกันเถอะ
ไปดิ จะไหวไหมล่ะยาก็ไม่มี
หนูมีนะ เอาไหมล่ะ เอาไหม
โอ้โหอยู่นอกวงแล้วเนี่ยตายวงแล้วเนี่ย
นาจิตใจไง
ตายวงช่างมัน เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเข้าวงก็ได้ วงมันไม่แรงหรอก
<laughs> ไม่แรงหรอก ยาไม่มี เออชนกระจก ไปดิพร้อมยังอ่ะ มายังอ่ะ
ไปแล้ว สี่
ไม่มีหลายตัวจัง
<laughs>
มันคือตัวอะไรบอสอะ
เป็นหมาสุนัขหมา
เหรอ
ซอมบี้
เข้าเขตมาแล้วเหรอ
เขาเขตมาแล้ว ไป
มาดิมาดิ
อุ้ยตกใจเสียง
มาดิ
ไปเข้าไป
ต้องกดก่อนเหรอ
ไม่ มันจะขึ้นมารอ ขึ้นไปใกล้ๆใกล้ปุ๊บออกถอย บอสตายง่ายไหม เอ้ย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 ทำไมตามอ่ะ <laughs> ไปแล้วครับไม่อยู่แล้ว
Chip terminal is almost ready.
อุ๊ยพ่อยิงโดนนะ เฮ้ยของพ่อมาเก็บชุดเกราะ
The safe zone is collapsing.
มาเก็บของโอเคต่อไปนี้แยกทางกันนะ
โหดจัด โหดจัดรัสเซีย โอ้กระสุนจะหมด
เอายาไหม
Airdrop has been delivered.
เอายาไหม
ยาไม่มี
พ่อมาเดี๋ยวสิ เออเดี๋ยวนะ
ต้องปั๊มยาใช่ไหมเนี่ย
ไปแยกทาง
โอ้ วงเคลื่อนแล้ว
พ่อหันมาอีกทีสิ หันไปดิ
โอ้โหเต็มเลย โอ้
พ่อคิดว่าตัวไหนตัวจริงอะ
เฮ้ยนี่อะไร
อุ้ยเข้าวงเถอะ
ต้องเปลี่ยนปืนว่ะ ปืนไหนกระสุนเยอะปืนนั้นแหละ อ๋อเห็นรถแล้วเห็นรถคันนึง ต้องการกระสุนเพิ่มอีกหน่อย
พ่อบอกว่าตอนเล่นคู่ทำไมไม่ใช้ทำไมไม่ใช้ พลังนี้
ผมเคลื่อนแล้วใช่ไหมเนี่ย
เจอรถแล้วจ้า
สไนปะสไนเหรอ
รถกระบะ รถมอเตอร์ไซค์ขับง่ายมากในเกมนี้
ทำไมพ่อเล่นไปพ่อมามาพ่อเหมือนพ่อจะมึนหัววะ
หืม
เหมือนจะมึนหัวแล้ว
บอกแล้วว่าอย่าเล่นมุมมองหมู่ที่หนึ่ง
ตอนแรกก็
อุ้ยมอเตอร์ไซค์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  พ่อยกล้อได้นะ กดคิวอะยกล้อได้ ลองกดสิ ยกล้อได้
ยกได้ขณะขับเลยเหรอ
ใช่ อุ้ยพ่อดู
Airdrop has been delivered.
พับจีทำไม่ได้ใช่ไหม
พ่อดูนี่ พ่อดู พ่อดูนี่
เอาติดติด
พ่อดู ยกล้อได้
เออว่ะ เออไอ้นี่มันเข้าท่า
สมจริงด้วย
ยกล้อแล้วไม่หงายหลังด้วย
ใช่ ไม่ไงหลังเหมือนพับจี
มันจะเจอไอซ์แถวๆนี้วะ
ใช่เลย หนูขับไปแล้วนะ บาย อู้
เออขี่มอเตอร์ไซค์เข้าท่าว่ะ
อุ้ย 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 หัวทิ่ม
ติดติดติด โอ้โหชนต้นไม้ ขนาดชนต้นไม้ยังอยู่ในรถเลยอ่ะ
แค่อ้อย อู้ อู้ รถไต่ได้ อุ้ย ไต่หินได้พ่อ อ้าว โอเค รถติด
ว้าว
ไม่ได้ยินเสียงปืนจ้า แสดงว่าไม่ได้อยู่ใกล้กัน
โอ้ปืนนี้ไม่ค่อย work ว่ะ ให้ reload ช้าไอ้ห่า เป็นปืนทันไหมเนี่ย
อุ้ย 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 ตีลังกา สองตลบ
คือต้องยิงไอให้ตายในในแม็กเดียวอ่ะถึงจะจบ
ใช่
<laughs> โหดจัด แต่ถ้า reload ปุ๊บน่าจะโดนไอสวนเรียบร้อย
เฮ้ย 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 บ้านหน้าคือพ่อแน่นอนอ่ะ แน่นอน แน่นอน แน่นอนอะ ไปเอาไอ้ดอกละ อุ้ย
อยู่นอกวงอีกแล้วเหรอเนี่ย
อุ้ย ขับยากจังวะ
Airdrop has been delivered.
ใครมาทำอะไรระเบิดแถวนี้
อ่ะ หนูไม่ได้ทำนะ อุ้ย เฮ้ย รถไต่ เอ่อ
อืม ปืนนี้ก็แรงดี ปืนนี้ดีกว่าวะ
มีคูณสี่ด้วยนะเกมเนี้ย
มัวแต่ฟาร์มวงไปนู่นแล้ว ตอนนี้มันหนักมากเลยเหรอเนี่ย รู้สึกว่ามันเดินช้ามาก อืม
พ่ออยู่นอกวงเหรอ
ใช่
จริง
โอ้ไออยู่กลางวงนี่หว่า
พ่ออยู่ตัวนั้น เอ้ยพ่ออยู่ตรงไหน
เฮ้ยใกล้เจอไอแล้วเนี่ย ไออยู่ตรงบ้าน ไม่ตรงบ้านก็บนเขานั่นแหละ
อุ้ย อุ้ย ยกล้อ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  หัวอุ้ยเลือดไหล
โอ้ช้ามากเลย
เวลายกล้อเลี้ยวไม่ได้ด้วยนะ
Chip terminal is almost ready.
จบแบบนี้นอนดีกว่าไอ้
The safe zone is collapsing.
ไอรู้ตำแหน่งพ่อแล้วใช่ไหม
ฮะ ไม่รู้ อันนี้พูดจริง ไม่รู้ พ่ออยู่ตรงนี้
โอ้กระจก
อยู่ไกลกันมาก
เฮ้ยใส่เก็บเสียงด้วยเหรอวันเนี้ย
โอเค พ่ออยู่บนเขาเลยเหรอ เดี๋ยวค่อยนอน
ไอ้ยังไม่ได้ขับรถอีกเหรออืม
ไม่อ่ะ ขับ ขับเล่น
ใส่เก็บเสียงนี่หว่า
อู้รถไประเบิดแล้วเนี่ย
มาแล้วเหรอ
อู้ อู้ อู้
ไปไหน ไม่รู้ทิศทางว่าอยู่ไหนวะ อ๋อ ได้ได้ โอ้มุมมุมไม่ให้วะ เอาวงไปหาไอซ์เฉย ตายฮะ เสียเปรียบแล้วทีนี้ วิ่งโคตรช้า เอารถไป รถขับไม่ได้
อยู่ไหนอะ อ๋ออยู่ไหนวะ ฮะ
เอาเกมบั๊กเฉย เกมบั๊ก บั๊กเขาบอกว่า บั๊กหรือ skill
First blood.
โอ้โหค่ะยิงโดนขาตลอดเลยอ่ะ
โอ้ไอใช้
Only two players left.
skill ไอ้นั่นเหรอ แยกร่างโอ้ย ไอใช้ skill แยกร่างเหรอ โอ้ย
พ่อหลงกลสินะ
เออ
ลองอ้าวแล้วทำไมหนูไม่ตอนเล่นกับพ่อทำไมหนูไม่ใช้วะ
ก็ว่าอายุยิงแล้วทำไมหายวะ โอ้ skill นี้ นะเจอ skill นี้ไปจบเลยนะ
ใช่ถ้าหลงกลจบเลย
แพ้เลยอ่ะ จริง
จริง ไป ไปเล่น multiplayer ต่อละ เล่นไหมพ่อ
นอนดีกว่าไอ้ปะ
เอา
พรุ่งนี้ค่อยเริ่มใหม่